เหตุการณ์บนนั่งห้างในช่วงกลางดึกหลังจากที่ทิศเชียนได้ยิงสัตว์ป่าตามที่ต้องการได้แล้วก็นั่งพักมวนยาฉุนอยู่บนนั่งห้างของตัวเองซึ่งปกติแล้วก็จะไม่หลับไม่นอนจะนั่งอยู่แบบนั้นจนฟ้าสางถึงจะลงจากนั่งห้างหามเอาสัตว์ป่าที่ล่าได้กลับเข้าหมู่บ้านไประหว่างที่สูบยาฉุนไปไม่ถึงครึ่งมวนก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอยู่ใต้นั่งห้างพร้อมกับเสียงตะเกียกตะกาย ้ายว่าจะมีสัตว์ป่าต้องการจะปีนขึ้นมาบนนั่งห้างของตนเองสมัยก่อนนั้นพลานที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่านอกจากไฟแช็กที่พกพาติดตัวไปด้วยเพื่อจุดมวลยาฉุนสูบก็จะไม่มีใครพกไฟฉายไปด้วยแม้แต่คนเดียวสมัยก่อนนั้นจะใช้ความสว่างจากแสงจันทเป็นหลักที่สาดส่องลงมาก็สามารถที่จะมองเห็นอะไรต่อมีอะไรได้แล้วด้วยไหวพิบปฏิพานของความเป็นพานมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ทิศทางใดก็สามารถที่จะยกปืนยิงได้ทันที สิ่งที่ทิเชียนเพ่งมองลงไปที่ด้านล่างได้มองเห็นดวงตาขู่หนึ่งที่มันจ้องมองขึ้นมาเมื่อรู้แน่ชัดแล้วว่ามันเป็นอะไรก็ยกปืนเล็งลงไปแล้วก็สับไกปงทันทีสิ้นเสียงปืนที่ดังสนัน่นก็มีเสียงร้องโอยแล้วก็ตกลงไปที่พื้นดังตุบเสียงร้องของมันทำเอาทิเชียนตกใจเพราะสิ่งที่ตาตนเองนั้นเห็นมันเป็นเสือชัดๆแต่เหตุไฉน,นถึงมีเสียงร้องออกมาเป็นเสียงของคน ร้อมกับร่างของมันที่ตะเกียกตะกายกระโจนวิ่งหนีไปในความมืดก็ยังแน่ชัดว่านั่นมันเป็นเสือแต่เรื่องนี้มันก็ยังคาใจทิศเชียนไปจนถึงลุ่งเช้าของวันลุงขึ้นถึงได้รีบปีนลงจากนางห้างสำรวจดูลอบๆต้นไม้ที่ตนเองมัดห่างอยู่ก็เห็นว่ามันมีกงเล็บเสือเต็มไปหมดเข้าใจว่ามันคงตั้งใจจะปีนขึ้นไปหลากเอาทิศเชียนลงมาเป็นอาหารก็เลยไม่ได้สนใจเสียงร้องของมันที่ร้องออกมาเป็นเสียงคนนั่นอีกเลย เดินดิ่งไปหามเอาสัตว์ป่าที่ล่าได้กลับเข้าหมู่บ้านกว่าจะเดินเท้ากลับไปถึงหมู่บ้านเอาก็เกือบเที่ยงถึงได้รู้ข่าวจากชาวบ้านว่าทิดมาดซึ่งเป็นชายนมลุ่นพี่ที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันซึ่งก็มีอาชีพเป็นพลานเหมือนกับทิดเชียนถูกกระสุนลึกลับยิงเข้าที่กลางแสกหน้าวิ่งกลับมาตายที่หมู่บ้านเมื่อคืนนี้โดยที่ไม่ทันได้รู้ว่าเป็นฝีมือของใครเมื่อได้ยินเรื่องราวทั้งหมด ทิดเชียนก็ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้แต่ในใจของตนเองเท่านั้นไม่ได้บอกเล่าหรือว่าพูดจาอะไรกับใครทั้งสิน้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเมื่อช่วงกลางดึกเช่นเดียวกันหรูอเพียงแต่ว่าเรื่องการตายของทิดมาศสร้างความเดือดดาลให้กับผูดที่เป็นพ่อของทิดมาศเป็นอย่างมากซึ่งก็คือพลานแยม้มพลานลุ่นใหญ่มากฝีมือของหมู่บ้านแม้ว่าชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนั้นจะมีอาชีพหาของป่าหรือว่าเป็นพลานเหมือนเหมือนกัน แต่ก็ไม่ค่อยได้สงสิงเสวนาอะไรกันมากมายนักเพราะต่างคนต่างกระทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวของขายของมันเพียงแค่รู้จักมักจีกันบ้างเท่านั้นเหลือนชานของแต่ละครอบครัวก็ปลูกสร้างกันอยู่ห่างกันพอสมควรด้วยความที่พื้นที่ของหมู่บ้านเป็นเนินเป็นเขาไม่ได้เรียบราบเหมือนกับหมู่บ้านอื่นๆที่อยู่ในป่าหลังจากการตายของทิพมาศผ่านไปร่วมเดือนทิศเชียนก็ลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิท แต่ว่าความแค้นที่สมแน่นอยู่ในอกของพลานแย้มผู้เป็นพ่อของทิดมากยังคงคลุกกุลรอเวลาที่จะแก้แค้นให้กับลูกชายซึ่งตัวของทิดมากนั้นเป็นลูกชายเพียงคนเดียวซะด้วยพลานแย้มจึงอยู่ในช่วงของความโศกเศร้าและเกลียดแค้นเข้าป่าไปแต่ละครั้งก็หายไปครั้งละหลายๆวันเพื่อออกตามล่าคนที่ฆ่าลูกชายของตนตายไปเรื่องฝีมือหรือเรื่องวิชาอาคมต่างก็ไม่มีใครรู้ว่าใครเหนือกว่าใครวิชาอาคมของทิดเจียน ที่พ่อได้รับการถ่ายทอดต่อๆกันมาตั้งแต่รุ่นปูุ่นทวดโน,น่นเป็นวิชาที่แก่กล้าเข้มขลังมากแม้ว่าจะไม่เคยลองพิสูจน์กับใครแต่สามารถรับรู้ได้ด้วยตัวเองด้วยจิตที่พัฒนาด้วยการฝึกฝนไม่เคยขาดแต่บางคนก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าวิชาอาคมของตนเองนั้นมีความแก่กล้ามากแค่ไหนได้แต่มโนคิดว่าตนเองนั้นเหนือกว่าใครเพราะไม่มีใครกล้าจะมาต่อกรหรือยุ่งเกี่ยวด้วยพลานแย้มเองกระเ่นเดียวกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นพรานที่มีวิชาอาคมมากคนหนึ่งแต่ก็ไม่เคยใช้วิชาอาคมของตนเองประลองฝีมือกับใครทั้งสิน้นนอกจากสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นเสือช้างป่าหรือว่าสัตว์ร้ายชนิดอื่นๆพรานแยบก็บเคยสยบสัตว์ร้ายพวกนั้นมาจนหมดสิ้นแล้วและนี่เองก็เป็นสาเหตุให้ทิดมาดผู้เป็นลูกชายคิดว่าวิชาอาคมของตนเองที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากผู้เป็นพ่อ คงเหนือกว่าใครในหมู่บ้านแห่งนั้นนอกจากจะใช้สยบสัตว์ป่าไปทั่วแล้วก็เลยคิดอยากจะลองดีกับคนดูบ้างและนั่นก็กลายเป็นจุดจบของทิดมากเพราะอาดันมาลองดีเข้ากับทิดเชียนที่ไม่เคยรู้เลยว่าทิดเชียนนั้นมีดีมากแค่ไหนพลานแย้มเองก็ยังใช้เวลาที่อยู่ในป่าตามหาลองรอยพูที่ฆ่าลูกชายของตนตายเพราะก่อนจะตัดสินใจทิดมากได้บอกเอาไว้ว่าได้เข้าไปในพื้นป่าบริเวณไหนซึ่งในภายหลังพลานแย้มถึงได้รู้ว่า ผู้ที่ชอบเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่ในบริเวณป่าแห่งนั้นบ่อยๆก็คือทิศเชียนนั่นเองก็เพราะว่าผืนป่าแห่งนั้นนอกจากจะมีสัตว์ป่าดู้ายอาศัยอยู่แล้วมันก็ซ่อนเล่นไปด้วยอาถรรพ์มากมายรวมทั้งผีป่าผีภัยที่สําหรับพลานทั่วไปแล้วไม่มีใครอยากจะพบเจอแต่ทิศเชียนนั้นไม่ได้วันไวหวาดกลัวต่อสิ่งพวกนั้นพอรู้ว่าเป็นทิศเชียนพลานแย้มก็พอจะเดาออกว่า ที่ทิเชียนกล้าเข้าไปยังผืนป่าแถบนั้นก็คงจะมีดีอยู่ไม่น้อยซึ่งก็ไม่น่าจะผิดอะไรเพราะลูกชายของตนเองก็ยังถูกทิศเชียนฆ่าตายแบบง่ายๆแม้จะรู้ตัวและแอบจ้องคอยจะเล่นงานทิศเชียนอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ยังไม่กล้าผีผามอะไรมากมายนักทำแต่เพียงแค่ใช้วิชาอาคมสะกดสัตว์ไายโดยเฉพาะกับเสือให้เข้ามาลองดีกับทิศเชียนอยู่หลายครั้งในขณะที่ทิศเชียนกำลังนั่งห่างอยู่หรือไม่กับเวลาที่เดินป่าเข้าไป แต่ก็ไม่สามารถที่จะทําอันตรายทิเชียนได้แถมยังถูกกระสุนปืนของทิเชียนวิ่งหนีไปทุกครั้งเมื่อการสะกดสัตว์ป่าที่ดุร้ายที่อยู่ในป่าไม่สามารถทําอะไรได้ดังใจพลานย้มจึงได้ใช้วิชาอาคมอันเข้มขลังของตนเองสร้างสัตว์อาคมขึ้นมาด้วยหุ่นขี้พึ่งที่ปั้นขึ้นมาเป็นรูปช้างป่าบริกรรมคาถาอาคมเป่าพวดพลวดลงไปเพียงแค่ขูดเดียวก็โยนลงไปจากนางห้างของตนเองที่เข้าไปหมกตัวอยู่แต่ในป่ามาหลายวัน หุน่นคีพึ่งสัตว์อาคมซึ่งเป็นช้างป่าเชือกนั้นจู่ๆมันก็ขยายร่างของตนเองขึ้นมาใหญ่ยยโตความสูงของมันสูงเท่ากับนั่งห่างของพลานแย้มเลยทีเดียวมันเดินดิ่งุมงหน้าไปยังผืนป่าอาถรรพ์ที่ทิศเชียนได้นั่งห่างดักยิงสัตว์ป่าอยู่แล้วซึ่งช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาประมาณแค่สามทุ่มเท่านั้นทิศเชียนยังไม่ได้ยิงสัตว์ป่าเลยแม้แต่ตัวเดียวช้างอาคมของพลานแย้มใช้เวลาเดินดิ่งไปหาทิศเชียนในเวลาไม่ถึง20นาทีเท่านั้น กระส่างความแตกตื่นให้กับสัตว์ป่าพากันส่งเสียงร้องและวิ่งหนีไปคนละทิศละทางเสียงฝีเท้าเหยียบย่ำพื้นดินดังตึงตังตรงด่งมาทางนั่งห้างของทิศเชียนตอนแรกทิศเชียนกระตกใจเพราะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เมื่อเห็นช้างป่าโผล่เข้ามาใกล้ๆถึงได้รู้ว่านั่นมันไม่ใช่เป็นช้างป่าทั่วไปแต่ว่ามันเป็นสัตว์อาคมที่ถูกปลุกสร้างขึ้นมาด้วยฝีมือของใครคนหนึ่งที่มีอาคมเข้มขลังจึงคิดอยากจะลองอาคมของตนเองดูบ้าง ยกมือขึ้นมาพนมพลําบนอาคมขลังของตนเองอย่างคล่องแคล่วเพียงแค่อึดใจเดียวก็ทิ้งร่างของตนเองพุ่งพลวดลงไปด้านล่างจากนั่งห่างของตนเองที่อยู่บนต้นไม้สูงพอล่างของทิดเชียนแตะลงสู่พื้นดินก็ไม่ต่างอะไรกันกับแมวที่ตกจากที่สูงสามารถตั้งหลักยืนตั้งงานขึ้นมาได้เพราะร่างของทิดเชียนบัดนี้ได้กลายไปเป็นเสือลายผ่าก่อนตัวเขื่องไปแล้วด้วยลำตัวที่ใหญ่เขือง สามารถที่จะต่อกรกับช้างป่าอาคมนั่นได้สบายๆทั้งสองได้พุ่งกระโจนเข้าหากันโดยความที่ใหญ่โตและเกละกะทำให้ช้างอาคมมีความเชื่องช้ามากกว่าร่างเสือสมิงของทิชเชียนอยู่มากก็เลยมักจะถูกกงเล็บของทิชเชียนตะปบเข่าที่ใบหน้าบ้างลำตัวบ้างจนเกิดเป็นบาดแผลอยู่หลายที่ด้วยความว่องไวและได้เปรียบกว่าร่างเสือสมิงของทิชเชียนสามารถที่จะตะเกียกตะกายปีนป่ายขึ้นไปคลอมบนล่างของช้างป่าอาคมนั่นได้ ก่อนที่จะใช้คมเขียวอันแหลมคมฝังเข้าไปที่ลำคอของมันและสะบัดกระชากอย่างแรงจนเกิดเป็นแผลเวอะวะช้างอาคมถึงกับร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดก่อนที่ล่างของมันจะสลายกลายเป็นก้อนขี้ผึ่งร่างเสือสมิงของทิศเชียนไม่หยุดเพียงแค่นั้นยังพุ่งล่างกระโจนห่อตะบึงตรงดึงไปหาู้ที่สร้างช้างอาคมตัวนี้ขึ้นมาด้วยการใช้จิตสัมผัสถึถงตำแหน่งของคนู้นั้น เมื่อไปถึงก็ไม่ได้สนใจว่าคนที่อยู่บนนั่งห้างเบื้องหน้านั่นคือใครกระโจนพวดเดียวปีนป่ายขึ้นไปจนถึงนั่งห้างของพลานแย้มที่นั่งทําท่าตกใจเพราะยังทําอะไรไม่ถูกไม่คิดว่าจะมีเสือพ่งกระโจนขึ้นมาถึงตัวได้แต่ก็ยังไม่ทันที่ล่างเสือสมิงของทิศเชียนจะได้ใช้กรงเล็บตะปบเข้าทีล่างของพลานแย้มก็ถูกมีดอาคมของพลานย้มที่ล้วงออกมาจากย่มแทงสวนเข้ามาที่ลำคอซะก่อนจนร่างเสือสมิงของทิศเชียน ไงท้องตกลงไปที่พื้นเสียงดังตุบจ่วงจังหวะที่ถูกมีดอาคมจ้วงแทงเข้าที่ลำคอทิดเจียนมองเห็นได้ชัดเจนว่าผู้ที่อยู่บนนั่งห้างนั่นก็คือพลานย้มผู้เป็นพ่อของทิศมาตนั่นเองถึงได้เข้าใจว่าทิศมาตคงจะใช้วิชาเดียวกับตนเองที่กลายไปเป็นเสือสมิงไปปีนนั่งห้างของตอนเองเมื่อคราวนั้นจนถูกกระสุนปืนยิงตายไม่รู้ว่าทิศมาตตั้งใจจะฆ่าตนเองหรือว่าตั้งใจจะกันแกงกันแน่ แต่เมื่อทิดมาดเอาชีวิตไปทิ้งแบบนั้นโดยความที่ทิดเชียนเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าให้ตายครั้งนี้เมื่อรู้ว่าผู้ที่อยู่บนนั่งห้างเป็นพรานแย้มทิดเชียนก็ไม่คิดที่จะเอาชีวิตของพรานแย้มแต่อย่างใดมีอาคมของพลานแย้มที่จ่วงแทงเข้าที่ลำคอของทิดเชียนไม่สามารถละคายผิวหนังของทิดเชียนได้แม้แต่น้อยแต่พลานแย้มยังไม่รู้ตัวว่าไม่สามารถที่จะทําอะไรลางเสือสมิงของทิดเชียนได้และก็ไม่รู้ด้วยว่า ล่างเสือลายพาดกรอนที่อยู่ด้านล่างนั่นคือทิชเชียนกลงเล็บอันแหลมคมและแข็งแกร่งของทิชเชียนก็ปีนป่ายขึ้นไปบนหนังห้างของพลานแย้มอีกครั้งแม้ว่าครั้งนี้พลานแย้มจะตั้งหลักได้ขวาปืนยิงสวนลงมาที่ล่างของเสือสมิงแต่ก็ไม่สามารถจะทําอะไรล่างเสือสมิงของทิชเชียนได้จนสามารถปีนขึ้นไปถึงบนหนังห้างได้อีกครั้งพลานแย้มจึงใช้มีดอาคมจ้วงแทงสวนลงมาอีกครั้งแต่มันก็ไม่สามารถที่จะลิ้มลด เนื้อหนังของไอ้ลายผาดกรได้แม้แต่น้อยแถมยังถูกกรงเล็บตะปบข้อที่หัวไหลกระชากทีเดียวตกลงไปที่พื้นเสียงดังตุบก,ก่อนที่ร่างของไอ้ลายผาดกอนเสือสมิงจะกระโจนตามลงไปแต่ก็ไม่ได้ทาอะไรล่างของพลานแย้มที่นอนดิ้นพลานร้องโอดโอยอยู่กับพื้นนั่นก็เพราะว่าบัดนี้ขาของพลานแย้มได้หักไปแล้วทั้งสองข้างด้วยการที่หล่นลงมาฟาดกับพื้นร่างเสือสมิงของทิศเชียนถึงได้เดินจากไปเสียดือด้อ เล่นทำเอาพลานแย้มงงไปหมดแต่ก็ยังนึกดีใจว่าตนเองไม่ถูกไอ้หลายพาดก่อนนั่นขย้ำตายกลายเป็นเหยื่อรอดชีวิตมาได้ก็บ,บุญโขแล้วลืมเรื่องที่จะแก้แค้นทิดเชียนให้กับลูกชายไปจนหมดสิน้นแถมไม่รู้ด้วยว่าไอ้หลายพาดก่อนตัวนั้นก็คือทิศเชียนนั่นเองหลังจากที่ปล่อยให้พลานแย้มร้องโอดโอยด,ด้วยความเจ็บปวดอยู่ในผืนป่าแห่งนั้นจนฟ้าสางทิศเชียนถึงได้ไปบอกกับพลานคนอื่นๆที่ไปพบเจอกันอยู่ในป่า ว่าได้ยินเสียงร้องโอดโอยอยู่ในป่าด้านโน้นพลานผู้นั้นจึงได้เดินเท้าเข้ามาจนเจอกับร่างของพลานแย้มที่นอนบาดเจ็บอยู่จึงได้พากลับไปที่หมู่บ้านส่วนทิดเชียนนั้นไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวด้วยปล่อยให้พลานแย้มใช้ชีวิตของตัวเองในสถานะที่เป็นพลานพิการโดยขาที่หักทั้งสองข้างสามารถกลับมาใช้งานได้เพียงข้างเดียวส่วนอีกข้างนั้นโค้งงอไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติก็เลยต้องเดินขากระเพกกระเพกอยู่แบบนั้น กลายเป็นพานขาเป๋สินลิ์ไปนในที่สุดถึงได้เลิกอาฆาตแค้นกับทิชเชียนเพราะคิดว่าคงจะเป็นด้วยเวรกรรมของตอนเองที่ต้องมาเสียลูกชายไปแถมตัวเองก็ยังต้องมาพิการอีกก็เลยได้แต่อโหสิกรรมให้กับทิชเชียนไปเมื่อทิชเชียนเห็นว่าพรานแย้มได้เปลี่ยนนิสัยไปเป็นคนละคนจึงได้ใช้เวลาแวะเวียนเข้ามาหาพูดคุยบ้างเพื่อให้พลานแย้มได้คลายเหงาสัตว์ป่าที่ล่ามาได้ก็มาแบ่งปันให้กับพลานแย้มไม่เคยขาด จนเวลาผ่านไปทั้งคู่ก็ลืมเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นไปจนสิน้นต่างก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนั้นให้กันและกันได้ยินอีกเลย